สวัสดีค่ะ เรื่องของนาฬิกานะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเอาเวลานะคะ ยี่สิบ นาที สิบห้า นาที หรือครึ่งชั่วโมงนะคะ เรียกย่อๆสั้นๆได้นะคะเช่น ศูนย์สี่จุดหนึ่งห้า น ก็จะเรียกว่า a quarter past four พี เอ เอ็ม นะคะ หรือว่า ศูนย์หกจุดสามศูนย์ น ก็จะเรียกว่า a half to seven เอ เอ็ม นะคะ หรือบางครั้งจะเรียกสั้นๆนะคะ อ่านสั้นๆ เรียกเป็นชื่อชั่วโมง ชื่อนาที แล้วก็บอกว่าเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนเท่านั้นก็ได้นะคะ เช่น one fifteen นะคะ เอ เอ็ม ก็คือเวลา ศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งห้า น นะคะ หรือว่า one thirty เอ เอ็ม ก็คือเวลา ศูนย์หนึ่งจุดสามศูนย์ น นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของนาฬิกานะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ขอมีความสุขโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ Good morning.